สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะ วันนี้สายรุ้งหยุดอยู่บ้านค่ะ แต่ว่าเป็นการหยุดกรณีพิเศษนะคะ ที่ทางโรงเรียนเขาหยุดให้นะคะ แต่ว่าหน่วยงานราชการทั่วไปเขาก็ต้องไปทำงานตามปกตินะคะ วันนี้คุณสามีนะคะ แล้วก็ลูกชายยังคงต้องไปทำงาน และลูกชายก็ไปโรงเรียนด้วยนะคะ วันนี้สายรุ้งก็เลยมีโอกาสหยุดอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ก็เลยนึกคอนเทนต์ขึ้นมาว่าจะทำคลิปอ่า one day in my life ให้เพื่อนๆชมกันนะคะว่า วันนี้อยู่บ้านคนเดียวทำอะไรบ้าง ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อืม อร่อย นะคะ ก็เลยช้อปปิ้งออนไลน์กันสักหน่อยหนึ่ง เมื่อกี้กดสั่งของโลตัสไปค่ะทุกคนนะคะ อ่า สั่งไปทั้งหมด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาทนะคะ ได้โปรโมชั่นแล้วก็ส่วนลดอะไรใดๆต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะกำลังรอว่า โลตัสเขาจะมาส่งตอนไหนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ โลตัสมาส่งแล้วค่ะทุกคนอยู่หน้าบ้านค่ะทุกคน เดี๋ยวเราออกไปรับของกันดีกว่านะคะ โลตัส โลตัส นี่ ได้มาแล้วนะคะ หนึ่งตะกร้านะคะสำหรับการสั่งออนไลน์ที่โลตัสนะคะทุกคนช็อปออนไลน์กับโลตัสนะคะทุกคนนี่ตะกร้านี้สนนราคาทั้งหมด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาทได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชิ้นแรกเลยอันนี้ก็คือ ไฮคลาส ปรับผ้านุ่ม Red Passion นะคะ ห้าร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แพ็คนี้นะคะทั้งหมดเอ่อ สี่ถุงนะคะ สามแถมหนึ่งนะคะทุกคนอันนี้โอ้โหปรับผ้านุ่มหอมๆกันเลยนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่สี่สิบสองบาทนะคะต่อไป ชิ้นนี้เป็น ไรเปิลเอฟนะคะไรเปิลเอฟ ไรเปิลเอฟชามะนาว refill แปดร้อยมิลลิลิตรนะคะคูณสองถุงนะคะอันนี้อยู่ที่ราคาสี่สิบห้าบาทนะคะได้สองถุงเลยแพ็คนี้โปรโมชั่นนะคะทุกคน อันนี้เป็นสำลีนะคะสำลีเช็ดหน้านะคะสำหรับ สำลีอันนี้ก็จะเป็นสำลีที่ช่วยประหยัดโทนเนอร์นะคะนี่หนึ่งร้อยยี่สิบแผ่นนะคะอันนี้ราคาห้าสิบเก้าบาทนะคะ ส่วนอันนี้เป็นขนม นะคะ เป็นขนมของน้องแซมนั่นเองโคโครินักเก็ตรสปลาหมึกนะคะแพ็คนี้สิบสองถุงนะคะราคาอยู่ที่สี่สิบสี่บาทนะคะ นี่ได้เยอะเลย ต่อไปอันนี้เป็นขนม อันนี้เลนะคะทุกคนเล รสเมี่ยงคำนะคะแพ็คนี้หกถุงนะคะ เลรสเมี่ยงคำได้หกถุงอันนี้สี่สิบแปดบาทนะคะ ให้ลูกชายนะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เลรสปลาหมึกนะคะเป็นเลล็อกแผ่นหยักนะคะรสปลาหมึก hot chili นะคะมีแพ็คนี้มีทั้งหมดหกถุงด้วยกันนะคะอันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทนะคะทุกคน นะ อันนี้ก็จะเป็นขนม ขนมอบกรอบนะคะเป็นมะพร้าวนะคะ เออเป็นข้าวโพดข้าวโพดอบกรอบนะคะ นมแท่งรสนมนะคะอันนี้แพ็คนี้สามสิบเอ็ดบาทนะคะซื้อมาสองแพ็คมีรส นมกับรสช็อกโกแลตนะคะทุกคน แพ็คหนึ่งมีอยู่หกซองนะคะ ซื้อมาสองถุงนะคะต่อไปอันนี้ไลปอนเอฟนะคะซื้อมาอีกสองถุงจัดโปรโมชั่น นะคะซื้อเป็นสองถุงเลยได้สองถุงแพ็คนี้เป็นแพ็คคู่ประหยัดคุ้มสะใจแปดร้อยมิลลิลิตรนะคะสองถุงกลิ่นส้มยูสุนะคะทุกคน อันนี้ขนมเป็นขนมอบกรอบนะคะฮะข้าวโพดอบกรอบชีสนะคะมีทั้งหมดสิบสองแท่งอันนี้อร่อยค่ะ อันนี้ชอบกินนะคะ ลูกชายชอบกินมันจะมีไส้เป็นรสชีสนะคะทุกคน ยี่ห้อนี้ อร่อยมาก แล้วก็อันนี้คือกาแฟปรุงสำเร็จนะคะตาไอเดีย Coffee Herb นะคะ seven in one นะคะอันนี้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะไม่ผสมน้ำตาลนะคะใช้ซูคราโรสให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะเป็นกาแฟสูตรสมุนไพรค่ะทุกคนอันนี้กินดีรสชาติอร่อยกลมกล่อม หอมนะคะไม่มีน้ำตาลด้วยมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยชีวิตดีเมื่อมีไอเดียนะคะอันนี้กาแฟสมุนไพรไม่ผสมน้ำตาลค่ะทุกคนอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็น อ่าซันซิลนะคะ แชมพูกับครีมนวดผมนะคะ เป็นจัดโปรโมชั่นเป็นแบบแพ็คคู่สุดคุ้มเลยค่ะทุกคน ปริมาณก็จุใจเลย นะคะ ขวดหนึ่งห้าร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะคะทุกคน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซันซิลนะคะ แพ็คนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองค่ะที่ ถูกมากนะคะ คุ้มเลยอันนี้ แล้วก็ข้าวสารนะคะ ข้าวสารตาพนมรุ้งนะคะ สองถุงนี้ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ ลดราคาเหลือ ถุงห้าโลนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเนาะ อันนี้ เบนโตะนะคะ เบนโตะอันนี้อร่อย ปลาหมึกอบน้ำพริกตำรับไทยนะคะ แพ็คนี้มีสิบสองถุงนะคะ เบนโตะอร่อยมากเลยอันนี้นะคะ ชอบกินมากๆเลยอร่อย กินแซ่บดีให้รสชาติเหมือนกินปลาหมึกย่างชายทะเลเลย นะคะ เบนโตะอร่อยมากค่ะ แล้วก็อันนี้คือซอสพริกนะคะทุกคน ตาไฮเป็นซอสพริกศรีราชาค่ะ นี่เป็นแบบซองแต่ว่ามีหัวจุกตรงนี้เปิดสำหรับเอาไว้ เปิดนะคะ บีบง่ายนะคะ อันนี้ยี่สิบห้าบาทค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอมนะคะ อร่อย อันนี้ยี่ห้อนี้อร่อย อีกอันนึงก็อันนี้ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ ได้ซอสมะเขือเทศยี่สิบห้าบาทเหมือนกันยี่ห้อไฮนะคะทุกคน อุ้ยแถมสติกเกอร์น่ารักมาด้วย เอาไว้ติดตู้เย็นเนาะ แล้วก็กาแฟ กาแฟโปรดของสายรุ้งคือกาแฟทูเซเลนนะคะ Coffee Plus นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกาแฟที่มีกลิ่นหอมนะคะ อ่า ให้แคลอรี่ศูนย์แคลอรี่นะคะทุกคน ปราศจากน้ำตาลไขมันต่ำแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ นี่กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ อร่อยกลมกล่อมหอมกาแฟคั่วบดนะคะ นี่ทูเซเลน Coffee ค่ะ และอันนี้ของ พ่อบ้านนะคะ เป็นกาแฟเนสกาแฟนะคะ Red Cup ผสมกาแฟคั่วบดละเอียดนะคะ Black Roast นะคะคั่วสุดเข้ม เต็มนะคะ ด้วยกาแฟอาราบิก้า หอมมากนะคะ อันนี้อร่อย ใครชอบกินกาแฟดำก็อันนี้เลยอร่อยมาก ต่อไปค่ะ ผ้าอนามัยโซฟีนะคะ สี่สิบสองเซนสำหรับกลางคืนอันนี้โอ้โหแบบดีมากนะคะ ใช้ประจำเลยนะคะ ป้องกันการซึมเปื้อนไม่ไหลไปตามร่องก้นอันนี้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแคลิ่งนะคะ มูสใส่ผมของพี่อาร์ม นี่ อันนี้ใช้ดีนะ ได้อะไรอีก อันนี้เป็นอ่าโคโลนนะคะ โคโลนเอเวอร์เซนโคโลน สีชมพูนะคะ อันนี้ใช้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะเนี่ย ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่กลิ่นหอมนะคะ หอมหวานนะคะ เอเวอร์เซนสีชมพูชอบมากค่ะอันนี้ แล้วก็ นี่เจลล้างหน้านะคะนีเวีย ควบคุมความมันนะคะ ป้องกันการเกิดสิวด้วยอันนี้นะคะ แล้วก็มีเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะสำหรับผิวที่แพ้ง่ายนะคะ ลดปัญหาสิวและริ้วรอยสิวนะคะ ลดปัญหาสิวเกิดซ้ำด้วย อันนี้ใช้ดีค่ะ ไม่ยอมผลิตเป็นขวดสักทีใช้แต่เป็นแบบซอง คือมันมีแต่แบบซองค่ะ อันนี้ตกซองสี่สิบห้านะคะ วันนี้ซื้อมาสามซองค่ะทุกคนนี่ ได้มาสามซองค่ะ ซองหนึ่งใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะอันเนี้ย แล้วก็ยาย้อมผมนะคะ รุ่นเราต้องย้อมผมกันแล้วนะคะ ก็มีสอง สองอันนะคะ อันนี้เป็นปิดผมขาวแบบแชมพูนะคะ เป็นแบบสระ อันนี้โอเคเฮอร์เบิลนะคะ ส่วนอันนี้เป็นไบโอ นูเทรียนนะคะ สองอัน แล้วก็นีเวียนะคะ เซรั่มบำรุงผิวหน้าของพี่อาร์มนะคะ อันนี้ก็ผลิตแต่แบบซอง ไม่ผลิตเป็นแบบขวดเลยนะคะ แล้วก็มี โคโลนโฟกัสนะคะ อันนี้สเปรย์โคโลนนะคะ ไว้ฉีดหอมเวลาไปทำงานนะคะ แล้วก็โรลออนนะคะ ของทอสนะคะ อันนี้เป็นยิลเลตนะคะ ใบมีดโกนนะคะ หมดแล้วทั้งหมด อันนี้ก็ข้าวสารอีกสองถุงนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นจากปกติ สองพันแปดร้อยเจ็ด บาทนะคะ ใช้ใช้เป็นคูปองส่วนลดนะคะ ลดได้สอง ร้อยห้าสิบเก้า บาท ถ้ายอดสั่งซื้อตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะคะ ก็ได้ส่วนลด สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ลดทั้งหมดเหลืออยู่ที่นี่ค่ะ บิลมาแล้ว จาก สองพันแปดร้อย นะคะทุกคน เหลือ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาท โอ้โห คุ้มเลย ลดได้เยอะเลยสำหรับการสั่งออนไลน์นะคะทุกคน นี่ รีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะสำหรับของใช้ภายในบ้าน ที่เราสั่งแบบออนไลน์นะคะ ไม่อยากไปเดินค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ถุงด้วย ก็เลยแบบขี้เกียจไปขนมานะคะ ก็ให้รถเขามาส่งเลย นะคะ จะส่งถึงบ้านตามเวลาที่กำหนดนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคุณแม่บ้านทั้งหลายนะคะ ที่ไม่อยากไปเดินช้อปปิ้งนะคะ อยู่บ้านแล้วก็นั่งกดสั่งออนไลน์แล้วเขาก็มาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ไม่ต้องยกของขึ้นรถเลย นะคะ สะดวกสบายสั่งออนไลน์ก็ได้นะ ได้ของมาเยอะแยะเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็รีวิวเพื่อนๆชมกันนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนสายรุ้งนะคะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นวันนี้นะคะ ก็ไม่เหงาเลยนะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ คอยเป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้กันตลอดเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ